สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูกะเพราวุ้นเส้นหมูสับค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้มีน้อยมากๆเลย ก็จะมีหมูสับนะคะ ขาดไม่ได้เลย วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมนะคะ ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ เราไปเริ่มลุยกันได้เลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทำค่ะ ทีนี้เรานะคะก็จะผัดทุกอย่างนะคะ ให้หอมเลยค่ะ พอดีว่าที่บ้านนะคะ พริกสีแดงหมด วันนี้มีแต่สีเขียวนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่สีเขียวก็จะมีกลิ่น กลิ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใช้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ก็เมนูนี้นะคะ ทานได้ประมาณ สาม คนค่ะ วันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ ทาน ทำให้พ่อแม่แล้วก็ส่วนตัวหนูด้วยค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นของเรานะคะ เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ ที่บ้านชอบใช้วุ้นเส้นสดนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเมนู ถ้าภาษาเด็กหอนะคะ เมนูสิ้นคิดค่ะ <laughs> ก็เป็นเมนูผัดกะเพราค่ะ พูดง่ายๆ ทีนี้ปรุงรสค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ ไม่ต้องหวานมาก ช่วงนี้เขาโรงเรียนเน้นอ่อนหวานค่ะ มาบ้านก็เลยต้องอ่อนหวานด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีหมูค่ะ หนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ ทีนี้ค่ะก็เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ เพื่อเวลาผัดนะคะ น้ำจะได้ระเหยออกหมด เพราะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กลมกล่อม ทีนี้ค่ะ เพิ่มสีสันหน่อยค่ะ มันยังไม่ดำค่ะ ก็เลยใส่ซีอิ๊วดำไปค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แต่อันนี้ไม่กล้าใส่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดำมากเกินไป ก็ค่อยๆใส่ เพราะเคยมีประสบการณ์แล้วค่ะ เทพรวดเลย เกือบกินไม่ได้ค่ะ ก็เลยก็ต้องค่อยๆใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เพราะบางยี่ห้อดำไม่เท่ากันอีกค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ค่อยๆค่ะ ดำประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แหม น่ารับประทานแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้น้ำของเรานะคะ แห้งลงนะคะ ค่ะ ผัดไปผัดมาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ตามใจชอบ ปลูกเองหน้าบ้านค่ะ ไม่ต้องกลัวสารพิษใดๆทั้งสิ้น ค่ะ ปลูกตอนช่วงโควิดอะค่ะ ออกไปไหนไม่ได้ก็ปลูกมาเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ที่บ้านก็มีหลายผักแล้วค่ะ ค่ะ ก็คนทุกอย่างนะคะให้เข้ากัน ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ บอกเลยอร่อยมาก ถ้าขาดไม่ได้นะคะ บางคนต้องมีไข่ดาวค่ะ ส่วนตัวนะคะ ต้องเป็นไข่ดาวตานีด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ